อุ้ยมื้อนี้โชคดีค่ะมีหมอลำเดินทางมาเยี่ยมบ้านมาจากทางไกลค่ะหมอลำมาจากสกลนครนะคะท่าน
โอ้ยมันนี่หมอลำขึ้นเวทีได้บ่ล่ะ
เอาฟังเบิ่งเด้อค่ะเพิ่นนะ
โอ้ย
โอ้ยสุดยอดเลย
ละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องลาย
ถ่ายเอาไหม
เสียดายแห้งมันสู่เก่า ละฟ้าเอ้ยฟ้าตั้งเขา ละบ่าวหมอละมาขึ้นหอดน้อง ยามสิเขาหอม แม่นละบ่นอนละอ่อนซ้อนดี โอ้ยแฟนแฟน เอ้ย ละเวลานี่นะที่ตั้ง ละแฟนผู้รอคอยฟัง ให้หมุนตั้งมาทางเก่า ละแฟนแฟนเอ้ย <coughs> ขออภัยนะครับอาจจะลืมเหนื่อยจักหน่อยไม่ได้รับโดนแล้ว
บ่เป็นหยัง
เวลานี่นะที่ตั้งละแฟนผู้รอคอยฟังให้หมุนตั้งมาทางเก่า ละเพศผู้ไทยบ่เลิกลม แฟนยังจมบ่มีหาย ละแฟนทั้งหลายยังคอยเสียบ่เบื่อเลยเอ้ยยังฟอมไอ เจ้าหมอไหนไปเที่ยวจ้องถามถึงบ่าวผู้ไทยปีนี้จะลงต่ำ เอ้ย ละจดหมายแฟนยังเขียนนำมา บ่าวผู้ไทยเอ้ยว่ายาแพ้ ของแท้ ให้ผ่องใส ละแฟนแฟนเออ ละแฟนแฟนเอ้ยละผมผู้เสือสันติเพชรผู้ไทย และถึงที่เป็นคนละสวยเรื่องลำเอ้ยบ่เคย ขาด ละไปในงานบ่เคยเบื่อ ละบ่าวผู้ไทยมาอีกเทื่อฝากนิทานปืนบานอัญญาทานให้นั่งดู ละขออภัยท่านผู้ อย่าเฝ้าคู่ให้ลงไหล โอดฟังไปมันผิดอย่าคิดเพียงเอ้ยสำเนียงอ่อน ลาสุริยันเขียนก่อน มีปัญญาแต่เพียงหน่อยบางคอยสิกาแข็ง ละหยิบปากกามาเขียนแต่งบัดเถื่อลงมาบ่ของเขา ยคันฟังแล้วผม อย่านายสั่งแต่ละฟัง เอ้ย โอ้ยหนอ โอ้ยหนอโอ้ยหนอโอ้ยหนอ โอ้โอ้โอ้ยแฟนแฟนเอ้ย
โอ้ยสวดสวดแน่โอ้ยสุดยอดเลย
ขอบคุณครับ
มาจากไสเนาะค่ะหมอลำนี่ค่ะ <laughs> สัมภาษณ์หมอลำ
สัมภาษณ์หมอลำดู
หมอลำเนี่ยครับ
ก่อนค่ะค่ะมาจากไสค่ะ
มาจาก เป็นคนหลังเขาครับจากสกลนคร
โอ
หนุ่มภูไทย
้
100% เลยครับผม
หนุ่มภูไทย
โอ้สุดยอดเลยหนุ่มภูไทย 100%ค่ะมาจากสกลนครนะคะขอบคุณหลายๆมื้อนี้ที่มา
100%
ครับ
ลองมาลำให้พี่ๆฟังค่ะ
เคยเป็นอันหมอลำสมัครเล่นเก่า
โอ
อืม้
สุดยอดเลย
แต่ว่าด้วยความที่มีใจรักในเอกลักษณ์ของภาคอีสานนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็พอลำได้
อืม
เออ
นะครับ
ค่ะ
จังน้อยจังว่าลำขอนแก่นมาเนี่ย
เออเอาลำขอนแก่นบัดนี้
อืม ฟังหันในทำนองหยังฟังหันน่ะ
เอาทำขอนแก่นจังหน่อยบ่
บางหนึ่งทำ บางหนึ่งนั่นทำนองหยังค่ะ
เอาจัดไปพระร่องอันทั้งสารคามกาฬสินธุ์ครับผม
อ๋อฟังหันใน
โอ้บางหัน
กาเต้นก้อนครับผม
ทำนองสารคามกาฬสินธุ์
ทำนองสารคามกาฬสินธุ์
ทั้งบัวบันเคิงกาเต้นก้อนทั้งทำนองกาฬสินธุ์สารคาม
จ้า ค่ะ
เนาะครับเนาะ
ค่ะบัดนี้สิเป็นทำนอง
เอาแบบ ยกยุงทองจังหน่อยเนาะ
อืม
ได้เลยจัดมาเลยค่ะหมอลำค่ะ
ทั้งสารคามกาฬสินธุ์ย้อนไปทั้งขอนแก่นจังหน่อยได้ปะเนี่ยออกอุดรพร้อมผุดเนี่ย
จ้า จัดไปเลยค่ะจวด
เวลานี่นาที่ตัง ละแฟนผู้รอคอยฟัง ให้หมุนตังมาทางเก่า เวลาดีว่างเปล่าจับเอาท่านซิสเตอร์มาตั้งเราฟังเรื่อง ลาเพชรผู้ไทยน้ำดีแท่นดีมาต่อเรื่องเป็นลำเรื่องแนวอีสาน ให้ผู้ชมผลงานผ่านมาแต่เข้าเกี่ยว หมอลำนี่แฟนเคยเอินเพชรผู้ไทยลำเอินเดี๋ยวนี้มาฟอร์มใหญ่
ผู้ใดไม่มีความ
ละแฟนแฟนเอ้ย ผมผู้เชื่อสันติเพชรผู้ไทยถึงที่เป็นคนสวยเรื่องลำ บ่เคยเลี้ยว
ตรงไหนตรงหน้ากันเลยบ้างมา
สัตว์เที่ยวมีงานบ้าน
เพียง
งานร่วมหรืองานหมู
เยอะแยะเดี๋ยว
่
กลับบ้าน
ละคอยจำบ้านอยู่
ตัวเท่า
เมืองสกลเอ้ยบ้านบ้าน ผู้ไทยกำ เป็นบอนเนา แฟนแฟน พี่น้องเอ้ยเมื่อตะลังทับสันหันทางเงาเบิกจากน้อย ทางกาฬสินธุ์กับบอแล้วขอนแก่นพุ่นทั้งอุดรครับ เอาบัดนี้หันมาฟังทั้งเข้าสดกว่างแนวอาจารย์พรศักดิ์สองแสงมือในฮะเนี่ย
เขาสวนกวาง
อืม เขาสวนกวางต้องอ้าปากกว้างกว้าง
เกียบผ้า
<laughs>
จาละได้ไขคน เยาวชนได้ฟังก่อน และคุณบิดามารดอนมอนคุณเปรียบใด ในพื้นแผ่น สยาม
แล้วก็เป็นได้เยอะ ไอ้ก็ว่าเอาเฮ็ดไปแต่ว่าเลยไปหาหมดแดง
และคุณได้หาเขาน้ำ
เดี๋ยวเฮ็ดไปสักกัน แต่บางเย้าอยู่มันก็บ่แล้วเย้ามันผู้เดียวด้วยละ
ป่อนมามันย้ำหิวเปี่ยวพ่อป่าลมพัดสัตว์เสทลาลม
เอาไอ้เคยไปบ้านเย้าอยู่บ่เคยบ่
งมมาเนี่ยมาปอนบูดอนสอนน้ำหองหนองในป่าคอบอนไปลงสอน แซวสวิง ลาพ่อไม่ได้อยู่นิ่งขนิ่งหำแต่น้ำปูดขุดปีชาติงานทำ
ที่มันอยู่ภูเขาไป
ลำแยงตุแรงเศร้า
ใส่ฝาบ่ ว่า
ลาผู้เป็นลูกเป็นเต้าอย่าเมาห่วงแต่น้ำมูลคุณบิดามารดาแผ่นศิลาบ่ปานใด
ปกติเนี่ยถ้าสองคนคนสาม คนสามคนเนี่ย
และลูกเป็นสร้างเป็นไข่เป็นไอ ได้ปัวปิน ขุนตกเป็นเปียกเปีย กับเพียมนดอกคนยา ลากความหมกถูกต่อฟ้าเปียกป่าบ่เคยเศร้า ย่านลูกเฮาอึดกิน
แต่ว่าบ่ได้กินกับเฮ็ด
อ่องวิ่งถึงวิ่ง
มีไว้ซื้อมีไว้เพื่อ
ให้คะนิ่งทำหูกตัญญูให้มีแนว
มันจะมืด
และอยู่ย้ำเพิ่นเท่าขุนสีเต้าดอกหลังหวม และนั่นในมังสิมมกองทุกอเวจีสร้างความดีแทนคุณ ใครควร จะคาคาง และยาเป็นมันคอยกีทอละพี่คุณแม่พอ ละเวละสีแดงโอ้ยใส่หมอ
หุบปลาให้นะ
ให้หวนพ่อ พ่อแม่เฮา เออ นี่น้อง
โอ้สวดๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณหมอรำ
หมอลำ
<laughs> สุดยอดเลย เสียงสุดยอดเลย
จากกลนคร
จากสกลนครพุ่นเด้อบ่มีค่าโต
แล้วผมมีขาโต
มีแต่เสียเงิน
ค่ะ <laughs>